ฝีคัณฑสูตร อาการเป็นแบบไหน หลายคนที่มีอาการเจ็บหรือปวดตรงบริเวณก้น อาจสงสัยว่าตัวเองมีอาการของฝีคัณฑสูตรหรือเปล่า วันนี้หมอจะมาอธิบายว่าฝีคัณฑสูตรนั้นแต่ละระยะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ในระยะแรกจะมีอาการเจ็บๆตึงๆที่ผิวหนังตรงบริเวณก้น ซึ่งอาจจะมีการท้องเสียหรือว่าท้องผูก หรืออาจจะมีการเจ็บแสบตรงบริเวณทวารหนักร่วมด้วย ระยะที่ 2 จะมีการคลำพบก้อนไตแข็งอยู่ที่ผิวข้างรูทวารหรืออาจจะอยู่ที่บริเวณแก้มก้น ซึ่งอาจจะมีอาการปวดเจ็บอักเสบร่วมด้วย ทั้งนี้อาจจะมีเมือกใสหรือว่าเมือกขาวขุ่นไหลออกจากทวารหนักได้ ในระยะที่ 3 จะมีอาการปวดเจ็บอักเสบมากและเรื้อรัง ซึ่งจะมีเลือดและก็หนองไหลซึมจากรูเปิดของฝี ทั้งนี้อาจจะมีอาการคันบริเวณรอบรูทวารหรือว่าตรงบริเวณรูเปิดของฝีได้ค่ะ หากว่าคุณกำลังมีอาการของฝีคัณฑสูตรเหล่านี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นระยะที่ 1 2 หรือ 3 ก็ไม่ควรที่จะปล่อยไว้ให้เป็นเรื้อรังนะคะ หากสนใจที่จะรักษาสามารถเข้ามาปรึกษากับเราได้ค่ะ